แล้วกลับไปล้างถ้วยล้างชามนะคะทุกคน ล้างถ้วยล้างชาม เอาบรอกโคลีไปเก็บก่อนนะคะทุกคนค่ะ ล้างถ้วยใบหนึ่งแล้วกระทะพี่น้องเอ้ย หม้อกระทะ ก็สิกวาดห้องครัวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ภารกิจของเรา แม่บ้านแม่เรือนกับพันแล้วพี่น้อง สาวเดือนก็ได้ กินข้าวหากันแล้วก็กวาดห้องครัวจักหน่อย ข้าวบูดแล้ว เอาข้าวถิ่มก่อน หุงข้าวเมื่อวานเหลือน้อยนึงนะคะทุกคน บูดแล้วแหละ แช่ไว้ก่อนนะคะ พี่พาน้องกวาดห้องครัวจักหน่อยก่อนพี่น้องนะคะ ห้องครัวของเราวันนี้นะคะ เก็บเมียนจักหน่อยพี่น้องเอ้ยหกอยู่ได้อ ขยงขยะ เก็บเมียนจักหน่อยก่อนนะ ก็สิถูจักหน่อยนะคะทุกคนนะ กวาดแล้วก็ถูนะคะ ถูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถูจักหน่อยก่อน ห้องครัวเฮาแคบพี่น้องห้องครัวน้อยนะคะ ห้องครัว เรากระทัดรัด เลยฉีดล้างห้องน้ำไปเลยนะคะทุกคนค่ะ รอบนี้ทำความสะอาดห้องครัวแล้วก็ ฉีดล้างห้องน้ำนะคะ ทุกคนเรียบร้อยนะคะ ภารกิจสาวเดือนนะคะ ทุกคนค่ะนะ ภายในห้องครัวของเรานะคะ ทุกคนค่ะ แม่บ้านแม่เรือนนะคะ ทุกคน เส้นมะกอตั้งแต่เมื่อวานพี่น้อง เอาทิ้งหรือจังใด ก็ตำได้อยู่นะทุกคนนะ เอาไว้ เพื่อสาวน้อย น้องฟ้าเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน เพิ่นก็สิได้มาตำกินนะคะทุกคน เรียบร้อยนะคะ ภายในห้องครัวของเรานะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็สิเป็นห้องนั่งเล่น บ่ทันได้ทำความสะอาดนะคะทุกคนนะคะ สาวเดือนก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ คลิปนี้กันเนาะพี่น้องนะคะ คลิปแม่บ้านแม่เรือนของเรานะคะ สวัสดีค่ะ